บริษัทภะกาดะสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูวิธีการใช้งานตู้อบนะคะ ตัวนี้จะเป็นตู้อบขนาด 3 ตันนะคะ ทางร้านนะคะจะทำการแปลงไฟแปลงแก๊ส และตัวนี้จะเปลี่ยนหน้าจอภาษาไทยนะคะ ให้พร้อมใช้งานนะคะ ขั้นแรกเราก็เปิดปุ่มสีแดงนี้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็รอระบบรันนะคะ หน้าจอก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ รอหน้าจอสักครู่นะคะ พอหน้าจอขึ้นเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีเมนูให้เราเลือกนะคะ มีหยุด ข้าวออก อบข้าว เข้าข้าวแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ เราเอาข้าวเข้าแล้วกดปุ่มที่ข้าวเข้าแล้วก็นำข้าวใส่ตรงช่องนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เทไปจนกว่าข้าวจะเต็มหรือว่าเราจะพอใจว่าจะอบประมาณกี่ตันนะคะ แล้วเราก็กดหยุดนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ นี่ค่ะ พอกดหยุดเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาตั้งนะคะ จะมี ให้ตั้งเวลานะคะ ให้ตั้งอุณหภูมิ แล้วก็ตั้งความชื้นได้นะคะ ในส่วนนี้ลึกๆเข้าไปนะคะ เดี๋ยวจะเวลาช่างไปติดตั้งเขาจะสอนอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ พอเราตั้งอะไรทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ พอเราเซตทุกอย่างเสร็จ เราก็มาเข้าสู่วิธีการกดอบข้าวนะคะ เรากดปุ่มนี้นะคะ อบข้าว แล้วพอเรากดตรงนี้นะคะ เราก็ มาดูตรงบริเวณที่แก๊สเขาจุดนะคะ นี่นะคะ ก็จะรอให้เครื่องรันนิดนึงนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ แก๊สก็จะติดแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องเขาก็จะทำงานนะคะ แนะนำให้เป็นแก๊สถังใหญ่แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ขนาด 3 ตันนะคะ จะเป็นระบบกระเพาะตักข้าวนะคะ ข้าวจะหมุน อบอยู่ข้างในนะคะ ทำให้ข้าวสุกเสมอกันนะคะ นี่นะคะ เป็นหัวแก๊สแบบนี้เลย ไฟแรงๆอย่างนี้เลยค่ะ ร้อนกว่าใจก็ไฟในตู้อบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตู้อบของทางร้านก็สภาพสวยๆอย่างนี้นะคะ มีให้เลือกหลายขนาดนะคะ ตั้งแต่ขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่ นอกจากอบข้าวแล้วก็ยังสามารถอบข้าวโพดได้ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาดูข้าวนะคะ สมมติว่าเราตั้งความชื้นที่เท่าไหร่ ถ้าเรามาดูที่ตู้นะคะ ถ้าเราโอเคแล้วเราก็กดหยุดได้เลยนะคะ หยุดเสร็จแล้วก็สามารถรอกด เข้าออกได้เลยนะคะ หรือว่าบางทีถ้าเราไม่ได้อยู่กับตู้ใช่ไหมคะ พอความชื้นที่เราตั้งได้ เครื่องเขาก็จะหยุดไปเองนะคะ เราก็แค่มากดเข้าออกได้ตามปกติเลยค่ะ นี่นะคะ และตอนนี้นะคะเราก็มีการรับประกันนะคะ 50 ชั่วโมงนะคะ ในการอบข้าวภายใน 50 ชั่วโมงนี้ ถ้าเครื่องมีปัญหา หรืออะไรมีปัญหาทางบริษัทนะคะ เซอร์วิสให้ฟรีนะคะ ซึ่งถ้าลูกค้านะคะสนใจตู้อบสามารถโทรได้ที่เบอร์ 0809419799 นะคะ ขอบคุณค่ะ